สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า จริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณอย่างไรกันแน่ในตอนนี้ ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิ หลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น ถ้ามีหลายคนหรือว่าเรานึกถึงใครก็เลือกอีกกองหนึ่งได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีแบบเออสามสี่คนอะไรอย่างงี้ก็ค่อยๆเลือกนะคะแบบกองนี้คนนี้กองนี้คนนี้อะไรอย่างงี้นะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะเอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ กันแน่ในตอนนี้ไหนมาดูสิเขารู้สึกยังไงอ่ะเขารู้สึกยังไง จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาหรือคุณเนี่ยเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีแล้วก็มีอะไรที่เทียมเทียมกันอะคุณกับเขามีการวางแผนที่จะทำอะไรหรือเปล่า หรือมีการสามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนานาให้เป็นพวกนักวางแผน วางแผนเก่ง เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ รู้สึกว่าจริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันจบ ด้วยการที่เขาหรือคุณเนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์ หรือมีการมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเอาชนะกัน หรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ใจลึกๆของเขาเนี่ยเขารู้สึกรอรอคอย แล้วก็มีการวางแผนกับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูง แล้วบางท่านบางรายอาจจะมีการแบบว่าใช้เด็กๆที่อายุอ่อนกว่าเนี่ยมาเป็นสะพานเหรอ มาเป็นกาวใจให้ก็ได้ และรู้สึกว่าเขาอยากที่จะบอกว่าเขาเนี่ยขอเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ไหม แต่ด้วยการที่รอมานานแล้วอาจจะมีการพยายามไหม แล้วมันก็ไม่สำเร็จอะจริงๆแล้วภายในใจของเขาก็รู้แหละว่ามันจบ แล้วอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ คือมันก้ำกึ่ง แต่ภายนอกเขาแสดงว่า อืม ไม่เป็นไร เข้มแข็ง เป็นที่รู้กัน เป็นที่โจษจันว่าคุณกับเขาเลิกกันแล้ว จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้ เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นที่โดดเด่นแล้วก็ เป็นที่หมายตาหมายใจของคนทั่วไป คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ แล้วก็คุณเป็นคนที่สามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้ อีกกรณีหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะแบบน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ไม่คงที่ บางทีก็ดี บางทีก็เหวี่ยง บางทีก็วีน แล้วเขาก็รู้สึกว่า ปัญหาต่างๆ หรือว่าภาระรับผิดชอบมันต้องตกเป็นของเขา จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ก็รู้สึกว่าในบางครั้งเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบงานมากๆ ต้องทำแบบท้อไม่ได้ ถอยไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงินประจำอาจจะเป็นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยังต้องหางานเสริมอะต้องมีรายได้เสริม เขาก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆเหมือนกันเนาะ ในบางครั้งจะต้องรับผิดชอบเยอะ แล้วก็ ทำงานหามรุ่งหามค่ำก็ได้ จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม คุณเนี่ยสามารถช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ ไม่ต้องห่วงหมดห่วงเลย เดี๋ยวทุกเรื่องคุณก็จะแบบจบได้ เพราะคุณก็เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าอาจจะมีอำนาจมีวาสนา หรืออาจจะนั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างโอเคใหญ่โต บางท่านบางรายเป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ หรือไม่ก็รับราชการหน่วยงานของรัฐ หรือไม่ก็รับวิสาหกิจ หรือไม่ก็อาจจะเป็น ลูกน้องบริวาร ของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง อาจจะเป็นนักการเมือง นักการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะอยากมีบุคลิกหรือว่าเป็นคนที่เก่ง ทำงานได้สารพัดแบบไม่ต้องแคร์ใครไม่ต้องแคร์สื่อ แต่จริงๆแล้วคุณไม่สามารถทำได้คุณ แบบว่าคุณอายอ่ะ คุณขี้อายหรือไม่ก็คุณไม่สามารถที่จะคิดตัดสินใจได้ คุณยังแคร์สังคมมากเกินไป แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่เก็บกดทำอะไรก็แบบว่าเออ กลัวคนนู้นว่ากลัวคนนี้ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาก็อยากให้คุณเนี่ย ประมาณว่าอย่าไปหลงเชื่อใครง่าย หรืออย่าไปคอยตามใครง่าย จงมุ่งมั่นตั้งใจว่าคุณทำได้ เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความสามารถเหมือนกันแต่คุณน่ะ เหมือนกับแบบว่ายังเกรงเกรงยังเกรงเกรงอยู่ แล้วก็แคร์สื่อแคร์สังคมมากเกินไป เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณ ที่จะต้องไปแคร์ใครอะไรอย่างเงี้ย ทำตามความฝันหรือว่าทำไปเลย คุณจงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจร้อนแรงหรือว่าอาจจะเป็นพวกที่หัวร้อนห้าวหาญพูดจาตรงๆโผงผาง หรือคุณเนี่ยพร้อมบุกพร้อมลุยทุกสถานการณ์ คิดเร็วทำเร็วคิดอะไรก็ทำแบบนั้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และคุณก็เป็นประเภทที่ว่าไม่ค่อยประจบประแจงอะไรอย่างนี้ไหม มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้คุณเนี่ยระวังเกี่ยวกับปัญหา หรืออาจจะอยากให้คุณเนี่ยซอฟๆหรือไม่ก็ตามน้ำหรือไม่ก็อย่าไปขัดผลประโยชน์ใครเดี๋ยวจะเป็นอันตรายหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อคุณอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีคนอิจฉาริษยา อาจจะมีการจองเวรกันก็ได้ เขาก็อยากให้คุณน่ะแบบว่าตามน้ำหรือไม่ก็เออทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหลับหูหลับตาไปบ้าง เพื่อที่จะได้แบบว่าเออชีวิตของคุณจะได้ดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมีใครมาคอยทำร้ายคุณ เพราะว่าเขาก็มองว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่จริงใจคนหนึ่งแต่ว่าโดยการที่สังคมแวดล้อมในของคุณตอนนั้นน่ะมันไม่เอื้ออำนวยต่อคนที่จริงจังจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาไง อาจจะต้องมีซิกแซกบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เรามองว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยคุณสามารถฝ่าฟันแล้วก็ไฟมันไปได้ด้วยการที่คุณเป็นคนเข้มแข็ง แล้วก็เป็นเลือดนักสู้อยู่แล้ว เกิดมาเพื่อพร้อมรบพร้อมลุยจะต้องกลัวอะไร แต่ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดใครมายังไงก็นิ่งไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีจัดการคนพวกนั้น ทีนี้เราจะมาถามเพิ่มให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยหาทางออกให้กับชีวิตเขาได้ หรือไม่ก็เขาอยากจะบอกว่าวันสดใสมันขึ้นมาแล้วอะเขาก็อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ แต่ดูเหมือนว่าบางทีเนี่ยใจเขาก็ยังลังเลว่าจะเอายังไงดี ระหว่างที่จะไปต่อกับคุณแล้วก็ไปเองดีกว่า คือตอนนี้เขากำลังลังเลอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่แล้วเป็นอะไรที่พบเจอกันด้วยความบังเอิญแล้ว มันเป็นสวรรค์สรรสร้างให้คุณกับเขาได้พบเจอกันน่ะ พบเจอกันแล้วก็เป็นคู่กันแล้วก็มีความสุขดีอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งแต่ว่าด้วยการที่เหมือนกับโชคชะตาแกล้งเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าโชคชะตาแกลั่นแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณกับเขาได้เอ่อพลัดพรากแยกทางจากกัน ก็รู้สึกว่าช่วงเวลานั้นน่ะ คุณกับเขาก็มีความสุขดีเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดี จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดี สามารถไว้ใจได้ แล้วก็มีความเป็นกันเอง บางทีก็มีความสนุกสนานรื่นเริง ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส หรือบางครั้งคุณก็เอาธรรมะเข้าข่ม หรือไม่ก็ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ หรือบางท่านบางรายนี่ก็มีการไปปฏิบัติธรรม เป็นนักบวชชีพราหมณ์ คุณเป็นคนที่มีความคิดที่บรรเจิดหรือไม่ก็ คิดอ่านเรียนรู้หรือว่าความคิดของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่สรรสร้างหรือไม่ก็ เป็นอะไรที่ คนอื่นคิดไม่ได้ไอเดียของคุณเนี่ย เจ๋งสุดจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะมีครบสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณก็มองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เขารู้สึกว่ายังไงจริงๆแล้วนะเขารู้สึกว่าบางทีคุณก็มีเรื่องยุ่งๆในสมองหรือว่าอาจจะต้องเคลียร์เรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ได้แล้วก็คุณน่ะ ยังสับสนวุ่นวายอะไรอย่างอยู่หรือเปล่า อีกกรณีหนึ่งก็คือเขาเนี่ยมีเรื่องยุ่งๆในสมองอ่ะ ยังไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องใดก่อนมันก็มีความเครียดซีเรียสเหมือนกัน แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ค่อยสนใจอะไรหรือไม่ก็ บุกตะลุย คือพร้อมที่จะ เผชิญปัญหาหรือบางท่านบางรายเนี่ยอาจจะต้องไปต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่ก็ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไป โดยที่คุณเนี่ยไม่หวั่นเกรงไม่หวาดหวั่นไม่สนหน้าอินหน้าผมหรือไม่ก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านเกี่ยวกับเรื่องความรักเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยสบายๆไม่ทุกข์ร้อนแล้วก็ไม่หวั่นเกรงแล้วก็ เขาก็อยากจะบอกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ลุยๆหรือไม่ก็ไม่คิดอะไรทางข้างหน้ามันจะเป็นอะไรยังไงก็อยากให้คุณเนี่ยระวังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอันตรายหรือไม่เป็นอันตรายแต่คุณน่ะไม่ได้คิดอะไรไงแต่เขาอะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นอันตรายไหมอะไรยังไง อีกกรณีหนึ่งก็คือตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาพลาดที่ทิ้งคุณไปเราอ่านได้ประมาณนี้นะคะทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปโรแมนเจอร์บอกว่า ตอนนี้ คุณมีความเครียดแล้วก็กำลังนั่งนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ใช่ไหมโรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าอย่าไปคิดแบบนั้น ให้เราเนี่ย มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำปัจจุบันให้ดีขึ้นแล้วก็ ให้คุณเนี่ย save ตัวเองรักตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรักคนอื่นเราต้องรักตัวเองก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกอึดอัดขัดใจก็ไป หา สถานที่ที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายได้ไป relax ก่อนก็ได้นะจ๊ะแล้วค่อยกลับมาลุยงานต่อ ลุย แล้วค่อยกลับมาลุยงานกันต่อหรือว่าลุยปัญหาต่างๆนานา แล้วเรื่องราวที่คุณเครียดซีเรียสอยู่ในตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าตัดทิ้งไปก่อนเพราะว่าคุณน่ะจะได้พบเจอ soulmate แล้วแล้วก็ ถ้าเกิดคุณรอคนรักเก่าเนี่ยเดี๋ยวคนรักเก่าคุณจะมาขอ อภัยขอโทษขอคืนดีอาจจะได้ของขวัญของฝากของกำนัล gift set ของถูกใจ อย่าลืมส่งมาให้เราด้วยไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยเนาะ ทีนี้จะมาฟังการ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือก คือว่า สถานการณ์ตอนนี้เขาเรียกร้องให้คุณน่ะ โปรดรอ แล้วก็ใช้ความอดทนใจเย็นอีกนิดนึง ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ แต่ว่าต้องรอ รอแป๊บหนึ่งก็จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลย สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตทางด้านจิตใจ แล้วคุณก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้ คือประมาณว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น มันเป็นเรื่องที่ดี ขอให้คุณนี่พัฒนาต่อไปนะคะ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยทำตามสื่อแล้วก็สัญชาตญาณของคุณ เพราะตอนนี้มันแม่นสุดแล้ว ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณเนี่ยสามารถรู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็ความสุขที่แท้จริงของคุณก็คือเกิดจากปัญญาของคุณนี่แหละ คุณสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ความสุขของคุณก็คือรู้อะไรแบบว่ารู้จริงๆจังๆ แบบว่าไม่ได้รู้แบบ งูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความสุข แต่คุณมีความสุขที่จะ ได้รับรู้เรื่องราวที่มันเป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านกำลังประทานพรให้กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็คุณจะมีโชคแล้วก็มีความสุขด้วย ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศี พฤศจิก ราศีมังกร ราศีเมษ แล้วก็มีนพิจิกกรกฎ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งไว้แค่นี้แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกันขออนุญาตเก็บนะคะ ของเพื่อนๆกองที่สองเราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าตอนนี้เขายังเลยังเล เขารู้สึกว่าตอนนี้เขายังลังเลสับสนแล้วก็มีปัญหาสองทาง อาจจะมีศัตรูสองด้านก็ได้ แล้วก็มันเป็นปัญหาที่ร้อนๆน่ะ เขารู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกว่าไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจกลัวพลาด อาจจะต้องรอข้อมูลหรือว่ารอ หน่วยสมทบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ กำลังเสริมเออ รอดูก่อนว่าจะเอายังไง แต่มีการแอบส่องแอบมองหรือไม่ก็ สื่อโซเชียลออนไลน์ของเขาเนี่ยปึก จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดี ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์หรือว่า เขานึกถึงบรรยากาศที่คุณกับเขาไปทำบุญร่วมกัน อาจจะไปถวายสังฆทานหรือไปทำบุญ ถวายเพลถวายเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถวายอาหารเช้า ถวายสังฆทานสดก็ได้ แล้วก็ จริงๆแล้วเขารู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีมือที่สามหรือ เรื่องที่ไม่ดีต่อใจอ่ะ มีคนเข้ามาทำให้ชีวิตรักของคุณนี่มันสั่นคลอนอ่ะ เขาก็รู้สึกเศร้าๆ แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดใจตอนเนี้ย อืม ไม่พอใจ หัวร้อนใจร้อน อยากมีการปรับความเข้าใจ อยากที่จะแบบว่า ทำอะไรให้มันดีขึ้นตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยกำลังที่จะ ปรับปรุงตัวเองก่อน แล้วก็เขา กำลัง นิ่งๆเงียบๆไป เพราะว่า เขายังไม่พอใจกับการที่เขาเผชิญปัญหาอยู่ในตอนนี้ หรืออาจจะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่คุณก็เขาอาจจะเป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวอะไรอย่างงี้ไหม ขี้เหนียวไม่ค่อยยอมจ่ายอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอาตรงๆ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบขี้เหนียวไม่ยอมจ่ายไม่ยอมเปย์ทีกับฉันเนี่ยไม่เปย์เลยหรือไม่ก็ ไม่เคย support แต่กับคนอื่นนี่ถึงไหนถึงกัน จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งเข้มแข็ง แล้วก็สามารถเผชิญปัญหาต่างๆนานาได้ สถานการณ์ต่างๆคุณสามารถที่จะควบคุมได้ แล้วก็เอาอยู่ แล้วก็คุณเป็นคนที่เก่ง ถ้าเกิดเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ย คุณสามารถที่จะทำได้อย่างสำเร็จ และเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เป็นแฟนที่ดีเชื่อฟังยอมโอนอ่อนผ่อนตามทำตามเขาแบบว่า เออ แบบว่าไงดีอะไม่ค่อยขัดใจให้อารมณ์เสีย แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็คุณน่ะมีแฟนที่เก่งขยันรอบรู้ แล้วก็ชอบทำตัวเป็นผู้นำ หรืออาจจะ ทำตัวเป็นแบบว่า เออ ข่มข่มก็ได้ดุดุอะไรอย่างเงี้ย แต่ เขาก็จะบอกว่าเขาก็ชอบคุณแหละ คุณสามารถที่จะ เอาเขาอยู่อะไรเงี้ย สามารถควบคุมเขาได้ control เขาได้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาไม่รู้หลักไม่รู้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ทันอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นคุณเนี่ย ลองได้บอกว่า แอะ หรือไม่ก็หยุด หรือไม่ก็แค่มองอย่างงี้นะ เขาก็จะหยุดแล้ว เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดื้อดื้ออะไรอย่างเงี้ย ดื้อด้านก็ได้ ไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยเชื่อ ต้องไปก่อน ไปลองดูก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าให้ฟัง แต่คุณก็จะอาจจะบอกว่า บอกมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาก็ อืม จริงด้วยอะไรเงี้ย ก็ ไม่ว่าเขาจะไปเก่งกาจกับใครก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วเขาจะต้องวิ่งกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่สามารถควบคุมเขาได้ แล้วก็เอาเขาอยู่อะไรเงี้ย หรืออาจจะมีแบบว่าเทคนิคในการพูด หรือไม่ก็ ด้วยการที่เป็นคุณนี่แหละเขาอะต้องยอมสิโรราบให้กับคุณ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าปัญหาของคุณน่ะกับเขาเนี่ยไม่ได้รับการเคลียร์ คุณยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครจะอะไรยังไง มันก็เลยเป็นปัญหาผูกพันกันมา เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็มีการฝืดเคืองหรือไม่ก็สถานการณ์การเงินไม่ค่อยโอเค จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ เขาก็รู้สึกว่าเขามีความกระสันที่อยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ตอนนี้เขามีความลังเลตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีความกระเสือกกระสนที่จะออกไปจากชีวิตคุณ <laughs> ใช้คำนี้ไม่ผิดเนาะ คือเขาก็อยากจะออกไปเรียนรู้นู่นนี่นั่น เอ้ย มีความสุขดีไหมกับคนใหม่ อาจจะไปชอบไปฝดไปอ่อยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ถูกตาต้องใจแล้วก็พากันไปมีที่ลับๆอะไรอย่างงี้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีใครอะไรอย่างงี้ทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจกับความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบ third party อะเนาะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางออกของมันแหละ แต่ว่าต้องพิจารณาแบบรอบคอบ คือทั้งสองฝ่ายอะมันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่เราก็ควรที่จะพูดจากันแบบตรงๆ มีปัญหาเข้ามารุมเร้า เกิดอาการเครียดคิดหนักคิดมากก็สมควรที่จะแก้ไขมันแบบง่ายๆ พูดตรงๆ ทำตัวดีๆ หรือไม่ก็ปัญหาเนี่ยมาจับขาจับแขนจับเข่าคุยกันเลย พูดตรงๆอะไรเงี้ย แทนที่จะเราจะแบบต่างฝ่ายต่างเงียบซึมๆอะไรเงี้ย ก็พูดกันไปตรงๆเลย และจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงอะคุณ รู้สึกว่ามันก็มีความสุขสดชื่นดี บางครั้งก็อยู่กับคุณแล้วก็มีความสุขดี คุณเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนในเวลาเดียวกัน แล้วก็มีความสุขสมหวัง คืออยู่ด้วยแล้วมีความสุขดี เขาก็อยากจะมีความสุขแบบนั้นอีกครั้งนึง อยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่อะถ้าลองได้รักกันแล้วก็จะมีความสุขดีเนาะ อาจจะได้ไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปกินเลี้ยงหรือไม่ก็ไปสถานที่บันเทิงเริงรมย์ก็ได้มีความสุขดี จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ในตอนนี้ เขารู้สึกว่าอยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้ลองที่จะแบบปรับปรุงตัวหรือไม่ก็ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ จริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับคุณในตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะทำคนเดียวไปคนเดียว หรือไม่ก็คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปไหมชอบเก็บรูปถ่ายไว้ หรือไม่ก็ชอบถ่ายรูปกับ location ที่มันโอเคแล้วว่าเออแสงตรงนี้ได้เว้ยอะไรเงี้ย แต่ก็รู้นะคะว่าเขาก็แอบถ่ายรูปคุณเหมือนกัน จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะบางครั้งก็เป็นคนที่ขี้อายเหมือนกันนะ ไม่กล้าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกยังไงจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นในตอนนี้ทำอะไรก็เป็นที่หมายตาหมายใจ มีคน มองคุณแล้วอยู่ด้วยกันกับคุณแล้ว มีความสุขดีอ่ะมีพลังงานที่ดีที่สดใสคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ entertain คนไหมหรือไม่ก็ มีเสียงเพลงเสียงดนตรีหรืออาจจะเป็นนักดนตรีก็ได้ ชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณมีความชัดเจนอะโดดเด่นมากในตอนนี้ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่กล้าเปิดเผยหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีมีพลังงานที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย มายุ่งวุ่นวายกับคุณ จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณว่าหรือไม่ก็เขาเห็นคุณไปเที่ยว ตามชายหาด แหล่งน้ำธรรมชาติเขารู้สึกว่ามันสดใสเนาะอยากจะไปต่อกับคุณ จริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับคุณเขารู้สึกว่าเวลาที่คุณหลับเนี่ยเขาชอบมองคุณมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอะ แล้วเขาอยากจะบอกว่าหลับไปนานๆก่อนนะเขาชอบมองเวลาคุณหลับ เขาอยากให้คุณเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกเขาเพราะคุณมีอะไรที่เพียบพร้อม แล้วก็เรื่องอาหารการกินคุณจัดเต็ม จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องตาต้องใจแล้วก็ลุ่มหลงคุณมากๆเลยตอนนี้เขามีการหึงแรงหวงแรงแล้วก็โกรธแรงในกรณีที่คุณกับเขาเคยมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งเขาก็อยากมีเรื่องบนเตียงกับคุณเลยแต่กรณีที่คุณกับเขาไม่เคยมีอะไรสัมพันธ์กันลึกซึ้งก็อยากจะบอกว่าเขาอยากมีเรื่องบนเตียงกับคุณ แล้วเวลาที่เขาเห็นคุณนุ่งสั้นหรือว่าใส่อะไรที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเงี้ยคุณผู้ชายกลับกันนะแล้วเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณไปกระตุ้นต่อมแบบเล่าร้อนในอารมณ์ในกิเลสตัณหาของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยบางครั้งก็ ยากที่จะยับยั้งแล้วก็ขาดสติได้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะตอนนี้มีพลังงานที่มืดดำหรือไม่ก็ หมกมุ่นเกี่ยวกับอบายมุขหรือไม่ก็ชอบเปลี่ยนคู่นอนหรือไม่ก็ ชอบเกี่ยวกับการพนันลุ่มหลง แล้วก็ตอนนี้คุณ ครอบครองสติไว้ไม่อยู่เอาง่ายๆเลยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นตอนเนี้ยเป็นปีศาจอะปีศาจร้ายอะไรอย่างเงี้ยเออปีศาจผีหาซาตานอะไรมาสิงตัวคุณทำให้คุณเป็นแบบนี้หรือไม่ก็ก่อนหน้านี้คุณดีกว่านี้ทำไมตอนนี้คุณเป็นได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย มีอะไรที่ไม่ดีเข้ามาครอบงำจิตใจคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์กันนะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยโรแมนเจอร์บอกว่า ให้คุณกับเขาเนี่ยเคลียร์กันสองคน แล้วมันจะแบบจบง่ายๆเลย คือถ้าเกิดเคลียร์ด้วยคนอื่นหรือว่า มีมือที่สามหรือว่าบุคคลที่สามเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยแบบยืดเยื้อนะแต่ถ้าเกิดอยากเคลียร์จบเร็วๆก็คุยกันสองคนจบง่ายกว่าหรือไม่ก็ลากเข้าข้างทางถามเลยพูดคุยกันไปเลย โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณอยากได้ความรักความโรแมนติกเนาะแล้วก็บางท่านบางรายที่กำลังรอความรักนี่มานานแสนนาน ก็อยากจะบอกว่ามันคุ้มค่ามากที่จะรอคอย คุณกับเขาเนี่ยมีการงอนกันจริงๆ ก็อยากจะให้พูดกันแบบดีๆ แล้วก็จะจบลงด้วยการที่ happy ending เนาะหรือถ้าเกิดเรามองแล้วว่า เอ้ยมันจะทะเลาะกันแล้วอะไรอย่างนี้ก็ให้ถอยกันก่อนหรือไม่ก็รอให้ต่างฝ่ายต่างอารมณ์เย็นแล้วค่อยพูดคุยกันนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังการ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือก เขาบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องจำเป็นจะต้องทำอันนู้นอันนี้ด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ให้บอกกล่าวกับคนใกล้ชิดหรือไม่ก็บอกคนอื่นนะให้เขาช่วย เพื่อที่วัตถุประสงค์หรือว่าความสำเร็จเนี่ยจะได้บังเกิดขึ้นกับคุณด้วยความรวดเร็วคือเราให้คนอื่นช่วยเพื่อประหยัดแรงเราแล้วก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นมันไม่ดีกว่าหรือคะที่เราจะต้องไปนั่งทำเองแล้วอุ้ยนานนะกว่าจะประสบความสำเร็จฉะนั้นกระจายไปเลยค่ะแล้วก็บอกให้คนนู้นคนนี้เขาช่วยประหยัดแรงเราแล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นด้วยดีกว่านะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ อยากบอกอะไรไหนมาดูสิ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่านางฟ้าแห่งปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วคุณก็เปิดใจแล้วก็ความคาดหวังในสิ่งที่คุณหวังไว้นี่อาจจะรอคอยมานานแสนนานแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่มีจริงหรอกปาฏิหาริย์เนี่ยคุณจงเชื่อมั่นว่ามีและปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีความเชื่อมั่นนะคะ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าปล่อยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น ประมาณว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราจะไปขวาง หรือว่าอย่าเอาเรือไปขวางเดี๋ยวเรือเราจะฟั่มเนาะฉะนั้นใครอยากทำอะไรหรือว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด แต่เราก็มีความสุขหรือว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราเป็นปกติของเรานี่แหละ หรือไม่ก็ตอนนี้ตามน้ำไปก่อน เดี๋ยวอะไรต่างๆก็จะคลี่คลายลงไปเองด้วยตัวของมันเอง เราไม่ต้องทำอะไรเลย ประหยัดแรงเราด้วย ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณจะได้คิดแล้วก็ตัดสินใจ จะมีข้อตกลงปรงใจหรือว่าสิ่งอะไรต่างๆที่คุณจะได้ตัดสินใจ มีข้อตกลงปรงใจกัน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าความวิเศษ ความงดงาม ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็ความวาววาวบังเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆของเราแล้วนะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีมีนราศีกุมราศีเมถุนราศีสิงห์ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน และถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี ของเรา จงมีความสุขสมหวัง รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ